สวัสดีครับ ผมนาย Yodsakorn Ponil ครับ วันนี้จะมาสอนการเขียนโปรแกรมให้สามารถคำนวณค่าไฟฟ้าได้นะครับ มาเริ่มในส่วนแรกนะครับ เป็นส่วนของ include นะครับ คือเป็นส่วนเหมือนการที่เราต้องสร้างขึ้นมานะครับ เพื่อเราจะสามารถใช้ฟังก์ชันในการเขียนโค้ดได้นะครับ ยกตัวอย่าง text color นะครับ เราก็ต้องเปิดห้องให้มันนะครับ เพื่อที่เราจะสามารถพิมพ์แล้วนำไปสามารถไปใช้งานได้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น void main นะครับ เป็นเหมือนการที่เราพิมพ์เพื่อเริ่มเขียนโค้ดนะครับ แล้วก็ในส่วนต่อมาเป็น cursor นะครับ เป็นการเสมือนแบบว่าการเคลียร์ข้อมูลก่อนที่เราจะลงข้อมูลใหม่เข้าไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นการเปิดห้องนะครับ ก็คือในส่วนของห้องแรกนะครับ เป็นห้อง char A นะครับ ห้อง char A เป็นห้องสำหรับตัวอักษรนะครับ ก็คือสามารถพิมพ์ได้แค่ตัวอักษรนะครับ ส่วนด้านหลังก็คือเราสามารถตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แล้วก็วงเล็บด้านหลังก็คือเป็นจำนวนตัวอักษรที่เราสามารถพิมพ์เข้าไปได้นะครับ ในที่นี้ผมใส่ไป 20 นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นห้อง in นะครับ ห้อง in เป็นห้องสำหรับใส่เลขจำนวนนับนะครับ ก็คือเราสามารถใส่เลขจำนวนเต็มหรือจำนวนนับอะไรเข้าไปในห้องนี้ได้นะครับ ก็คือแล้วเราผมก็ตั้งเป็นห้อง x y z นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นในส่วนของ text color นะครับ text color คือเป็นการใส่สีของข้อความนะครับ ในที่นี้ผมใส่ไป 66 นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นส่วนของ cprint นะครับ ก็คือการพิมพ์ข้อความลงนะครับ ซึ่งในส่วนแรกผมพิมพ์เป็น enter name นะครับ ก็คือในจุดนี้ผมอยากให้เราพิมพ์ชื่อไปแล้วนะครับ มันขึ้นไปแสดงผลได้นะครับ แล้วซึ่งต่อมาก็คือจะเป็นส่วนของในตัวที่จะไปแสดงผลนะครับ ก็คือเป็น s scan นะครับ ก็คือในส่วน s scan เนี่ยผมก็ตั้งเป็น %s นะครับ ซึ่งห้อง char เนี่ยจะใช้ได้สำหรับกับ %s นะครับ จะใช้กับตัวเปอร์เซ็นต์อื่นไม่ได้ครับ แล้วก็ต่อมาก็คือเป็นเหมือนตรงนี้เป็นตัว A นะครับ ก็เปรียบเสมือนกับว่าชื่อที่เราพิมพ์ไปนะครับ จะถูกไปเก็บที่ห้อง char นะครับ หรือห้อง A นะครับ char A ที่เราพิมพ์ไปนะครับ ซึ่งต่อมาในส่วนของด้านล่างนะครับ ก็เหมือนกันนะครับ เป็น enter last month หรือค่าไฟเดือนก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งในที่นี้ผมก็ส่งไปที่ห้อง x นะครับ ก็คือเป็น int x ตัวนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว in เนี่ย เราต้องใช้เป็น %d นะครับ แล้วก็ต่อมาด้านล่างครับ ก็เป็น enter this month ก็คือค่าไฟเดือนนี้นะครับ ซึ่งผมก็ส่งไปที่ห้อง y นะครับ แล้วก็ตั้งเป็น %d นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นในส่วนของunit นะครับ หรือจำนวนหน่วยที่เราค่าไฟของเรานั่นแหละครับ ซึ่งในที่นี้ผมส่งไปที่ห้อง z นะครับ int z แล้วก็ใช้เป็น %d ครับ แล้วก็ต่อมาด้านล่างนะครับ เป็นในส่วนการแสดงผลนะครับ จากด้านบนนะครับที่ผมส่งข้อมูลไปที่ห้องต่างๆนะครับ ซึ่งมันจะถูกมาแสดงผลที่ด้านล่างนี้นะครับ ซึ่งในส่วนนี้นะครับ ในส่วนแรกก็ print อันนี้ก็เป็นเหมือนเป็นการ print ทับ n ก็คือผมทำเท่ากับให้มันดูเป็นกรอบไปเฉยนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น text color นะครับ ก็คือสีข้อความก็คล้ายกับด้านบนเลยครับ แล้วก็ c print นะครับ แสดงข้อความก็ผมก็ทับ n แล้วก็ทับ r มานะครับ ทับ n คือเป็นการตบบรรทัดนะครับ ส่วนทับ r ก็คือเป็นการเริ่มต้นนะจุดๆตรงนั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนนี้ผมตั้งเป็น your name นะครับ แล้วก็เท่ากับแล้วก็ลูกศรมา แล้วก็เป็น%s นะครับ ก็คือชื่อเราที่เราพิมพ์ไปเมื่อกี้นะครับ ที่ถูกเก็บไปที่ห้อง A นะครับ จะถูกมาแสดงผลที่นี่ครับ แล้วก็เราต้องใส่เป็น%s ครับ เพราะว่าห้อง char ใช้คู่กับ%s นะครับ แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้เป็นคล้ายๆเหมือนกันเลยครับ การใส่สีครับ แล้วก็มาที่ your last month นะครับ ก็คือผมจะให้ตรงนี้แสดงผลข้อมูลที่เราพิมพ์ไปด้านบนว่าเป็นข้อมูลของค่าไฟเดือนก่อนนะครับ ก็คือเป็น last month แล้วก็เท่ากับ แล้วก็ใช้เป็น%d นะครับ เพราะว่า in ต้องใช้กับ%d นะครับ เป็นจำนวนตัวเลขนะครับ แล้วก็อันนี้ผมมาให้ดึงข้อมูลมาจากห้อง x นะครับ ผมก็ใส่ไปเป็น x นะครับ ต่อมาด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ก็ your this month นะครับ ก็คือค่าไฟเดือนนี้นะครับ ผมก็ใส่ไปแล้วก็%d นะครับ ก็คือ in คู่กับ%d ครับ แล้วก็ใช้ข้อมูลจากห้อง y นะครับ ก็คือข้อมูลดึงมาที่ตรงนี้ครับ แล้วก็ต่อมาเป็น unit price นะครับ หรือว่าค่า unit ต่อหน่วยนะครับ ซึ่งผมก็ดึงมาจากห้อง z นะครับ แล้วก็ต่อมานี่จะเป็นส่วนสำคัญนะครับ เป็นในส่วนของเรื่องการคำนวณนะครับ ซึ่งที่ผมเริ่มนะครับ ผมก็ก่อนแรกก็คล้ายๆกับด้านบนเลยครับ ก็ตั้งชื่อไปครับ your price this month ก็คือค่าไฟเดือนนี้นะครับ ซึ่งสูตรเริ่มก็คือ%d ลบ%d นะครับ ซึ่งพอผมเขียน%d ลบ%d ตรงนี้ ผมก็มาเริ่มที่ตรงนี้ครับ ก็คือ%d ตรงนี้ผมให้แทนด้วยค่าตัว y นะครับ แล้วก็%d อีกตัวให้แทนด้วยค่าตัว x นะครับ ก็คือมันจะเป็นตามนี้ครับ ก็คือค่า y ลบค่า x นะครับ ค่า y ก็คือค่าไฟเดือนนี้นะครับ ซึ่งลบกับค่าไฟเดือนก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ต่อมาเป็นดอกจันหรือ%d นะครับ ดอกจันคือเครื่องหมายคูณในภาษา C นะครับ ซึ่งผมก็ใช้ดอกจันแล้วก็%d ก็คือดอกจันคูณ%d นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมให้เป็นดอกจัน z นะครับ ก็คือคูณกับค่า unit ที่เราใส่จำนวนค่า unit เข้าไปนะครับ แล้วก็เท่ากับ%d ครับ ก็คือเท่ากับ%d ก็คือคำตอบเรามันก็เป็นตัวเลขนะครับ ดังนั้นผมก็เลยใส่เป็น%d นะครับ แล้วก็ในส่วนของด้านหน้านี้คือการที่เราตั้ง y x z นี้ก็คือเปรียบเสมือนว่าข้อมูลที่เราจะดึงมามันจะมีค่าไหนบ้างนะครับ ก็เลยตั้งเป็นค่า y ค่า x ค่า z ครับ ที่มีใช้นะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของการแสดงผลนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของการแสดงผลนะครับ ซึ่งตัวแรกนะครับจะเป็น enter name นะครับ ผมจะพิมพ์ชื่อไปนะครับ แล้วก็ต่อมาเป็น enter last month นะครับ ก็คือค่าไฟเดือนก่อนหน้านี้ครับ เดี๋ยวผมจะใส่ค่าไฟไปนะครับ แล้วก็ this month นะครับ หรือเดือนนี้นะครับ แล้วก็เป็นหน่วย unit นะครับ ซึ่งผมจะคิดตามหน่วยการไฟฟ้าเลยนะครับ ก็คืออยู่ที่ 8 unit แล้วก็ข้อมูลจะถูกมาแสดงผลอย่างนี้นะครับ ซึ่งชื่อเราก็จะถูกแสดงมาครับ ก็ดึงมาจากด้านบนนะครับ ก็ถูกต้องนะครับ แล้วก็ค่าไฟก็ตามนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของการคำนวณนะครับ ก็เขาจะเขียนว่า 546ลบ438 นะครับ ก็คือค่าไฟเดือนนี้ลบกับค่าไฟเดือนก่อนหน้านี้ครับ แล้วก็คูณกับค่า unit นะครับ ก็จะได้ค่าไฟเดือนนี้ออกมาครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการเขียนสอนเรื่องการคำนวณค่าไฟฟ้านะครับ สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ